ผลการแข่งขันรอบที่ 2 หรือรอบ 16 คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย ในรายการแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย 2025 ซึ่งเป็นผลการแข่งขันของวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 โดยจัดขึ้นที่เมืองหนิงปัว มณฑลเจ้อเจียงสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นรายการแข่งขันชิงแชมป์บุคคลระดับทวีป ชิงเงินรางวัลรวม 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17 ล้านบาท ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับ เฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน คู่อันดับ 13 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ โกซุนฮวด จับคู่กับ ไล่เชอวอนเจมี คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 3 ของโลกจากมาเลเซีย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 17-21 และ 14-21 ประเภทหญิงเดี่ยว โกจินเวย มืออันดับ 48 ของโลกจากมาเลเซีย แพ้ให้กับ เม ศุภนิดา เกตุทอง มือวางอันดับ 7 ของรายการและมืออันดับ 9 ของโลกจากประเทศไทย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 15-21 และ 16-21 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 3 ของรายการมืออันดับ 5 ของโลก และแชมป์โลกคนปัจจุบันจากประเทศไทย เอาชนะ คิรานจอร์จ มืออันดับ 36 ของโลกจากอินเดีย 2-1 เกม ด้วยคะแนน 19-21 21-13 และ 21-16 ประเภทหญิงเดี่ยว ครีม บุศนันทน์ อึ๊งบำรุงพันธุ์ มืออันดับ 10 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ เชิญยูเฟย มืออันดับ 8 ของโลกจากจีน 0-2 เกม ด้วยคะแนน 16-21 และ 17-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนก อินทนนท์ มือวางอันดับ 8 ของรายการมืออันดับ 13 ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี 2013 จากประเทศไทย แพ้ให้กับ นัสกิ นิดาอิระ มืออันดับ 21 ของโลกจากญี่ปุ่น 0-2 เกม ด้วยคะแนน 17-21 และ 12-21 ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกากลหะ จับคู่กับ จอมแจมพไทยมาศเหมือนวง คู่อันดับ 17 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ นามิมัตสึยามะ จับคู่กับ จิฮารุซิดะ คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 3 ของโลกจากญี่ปุ่น 0-2 เกม ด้วยคะแนน 12-21 และ 13-21 ประเภทชายคู่ โกซื่อเฟย จับคู่กับ นูอิซุดดินบินโมฮัมหมัดรุมซานี คู่มือวางอันดับ 1 ของรายการและคู่อันดับ 2 ของโลกจากมาเลเซีย เอาชนะ สกาย กิตตินุพงษ์ เกตุเรน จับคู่กับบาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่อันดับ 25 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-18 และ 22-20 และประเภทชายคู่ โอ๊ต เฉลิมพลเจริญกิจอมร จับคู่กับทีมวรพลทองสง่า คู่อันดับ 54 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับฟาจาอัลฟีอัน จับคู่กับมูฮัมหมัดไรอันอาดีอันโต คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 4 ของโลกจากอินโดนีเซีย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 19-21 และ 21-23 เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ตกรอบที่ 2 รายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 51,000 บาท และประเภทคู่จะได้รับ 1,625 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 55,000 บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 4,800 คะแนน ผลการแข่งขันรอบแรกหรือรอบ 32 คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย ในรายการแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย 2025 ซึ่งเป็นผลการแข่งขันของวันอังคารที่ 8 และวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ประเภทหญิงเดี่ยว โลซินหยานแฮปปี้ มืออันดับ 51 ของโลกจากจีนฮ่องกง แพ้ให้กับเมศุภนิดาเกตุทอง มือวางอันดับ 7 ของรายการและมืออันดับ 9 ของโลกจากประเทศไทย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 14-21 และ 16-21 ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกากลหะ จับคู่กับ จอมแจมพไทยมาศเหมือนวง คู่อันดับ 17 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เซียวเอ็นเฮง จับคู่กับ จินยู่เจีย คู่อันดับ 238 ของโลกจากสิงคโปร์ 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-15 และ 21-13 ประเภทชายคู่ สกายกิตตินุพงษ์เกตุเรน จับคู่กับบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่อันดับ 25 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ ยุมาอันอามิน จับคู่กับโมอัจจามโฮเซนโอฮิดูน คู่อันดับ 280 ของโลกจากบังกลาเทศ 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-12 และ 21-13 ประเภทหญิงเดี่ยว ครีมบุศนันทน์ อึ๊งบำรุงพันธุ์ มืออันดับ 10 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ ซาโลนีซาเมียพายเมตา มืออันดับ 82 ของโลกจากจีนฮ่องกง 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-12 และ 21-11 ประเภทหญิงคู่ มุกออนิชาจงสถาพรพันธ์ จับคู่กับ แอนฟิล สุกริตาสุวชัย คู่อันดับ 29 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ จางสู้เสียน จับคู่กับ เจิ้งหยู คู่อันดับ 48 ของโลกจากจีน 0-2 เกม ด้วยคะแนน 9-21 และ 11-21 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 3 ของรายการมืออันดับ 5 ของโลก และแชมป์โลกคนปัจจุบันจากประเทศไทย เอาชนะ อึ้งจือหยง มืออันดับ 1,901 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-9 และ 21-12 ประเภทชายคู่ คาซึกิชิบาตะ จับคู่กับ นาโอกิยามาดะ คู่อันดับ 72 ของโลกจากญี่ปุ่น แพ้ให้กับ โอ๊ต เฉลิมพลเจริญกิจอมร จับคู่กับ ทีมวรพลทองสง่า คู่อันดับ 54 ของโลกจากประเทศไทย 1-2 เกม ด้วยคะแนน 21-18 17-21 และ 16-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนก อินทนนท์ มือวางอันดับ 8 ของรายการมืออันดับ 13 ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี 2013 จากประเทศไทย เอาชนะ อนุปามาอุปาทยา มืออันดับ 45 ของโลกจากอินเดีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-13 และ 21-14 ประเภทหญิงคู่ ยูกิฟุกุชิมะ จับคู่กับ มายุมัตสึโมโตะ คู่มือวางอันดับ 8 ของรายการและคู่อันดับ 11 ของโลกจากญี่ปุ่น เอาชนะ บุม ธิดาพรกฤษยี่สุน จับคู่กับ วาวา ณัฐมนไลสวน คู่อันดับ 58 ของโลกจากประเทศไทย 2-1 เกม ด้วยคะแนน 21-19 19-21 และ 21-14 ประเภทชายคู่ เบส พงศกรทองคำ จับคู่กับ โบ๊ท วงศธรทองคำ คู่อันดับ 78 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ คิมวอนโฮ จับคู่กับ ซอซึงแจ คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 23 ของโลกจากเกาหลีใต้ 0-2 เกม ด้วยคะแนน 10-21 และ 16-21 ประเภทชายเดี่ยว กันกันตพลหวังเจริญ มืออันดับ 42 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ ปริยัญชูราชวัฒน์ มืออันดับ 38 ของโลกจากอินเดีย 1-2 เกม ด้วยคะแนน 22-20 12-21 และ 10-21 ประเภทคู่ผสม เจียงเจิ้นปัง จับคู่กับเว่ยหยาซิน คู่มือวางอันดับ 1 ของรายการและคู่อันดับ 1 ของโลกจากจีน เอาชนะ โอโมด ภัคพลธีรรัศกุล จับคู่กับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวง คู่อันดับ 20 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-9 ทั้ง 2 เกม ประเภทคู่ผสม ทางชอนเมียน จับคู่กับ เซี่ยยิงซวด คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 6 ของโลกจากจีนฮ่องกง เอาชนะ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทอง จับคู่กับ เจน เชนิชาสุดใจประภารัตน์ คู่อันดับ 16 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-9 และ 21-15 และประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับ เฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน คู่อันดับ 13 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ จูเลียส วิลลาบริว จับคู่กับ ไอราเมนิโคอัลโบ คู่อันดับ 149 ของโลกจากฟิลิปปินส์ 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-13 และ 21-7 เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ตกรอบแรกรายการนี้ จะได้รับ 500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17,000 บาท ทั้งประเภทเดี่ยว และประเภทคู่ และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 3,000 คะแนน ลิ้งชมไฮไลท์หลังการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ